สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้านจักรยาน BikeBikeRide อีกครั้ง วันนี้นำเอา Dahon Route อมตะยอดฮิตนิรันดร์การตัวเริ่มต้นนะครับของ Dahon มาแนะนำ วันนี้เอาสีเหลืองมาโชว์จ้ะ สวยๆ วงล้อ 20 นิ้วเกียร์ 7 speed ไล่ดูตามธรรมเนียมด้านบน shifter ที่ให้มาเป็นแบบมือบิดของ Microshift นะครับ ใช้บิดเอา ปลอกแฮนด์ลองสังเกตเลย มันบานออกมารับกับอุ้งมือครับ จับแล้วสบายสุดๆ ตัวแฮนด์ปรับองศาของมือเบรกได้ ก็คือจะให้เชิดให้ตรงให้ทิ่มแล้วแต่เรา ปรับความสูงของแฮนด์ได้ บานพับสไตล์ Dahon รุ่นอื่นๆเลยครับ แข็งแรงทนทานแน่นหนา มีรับประกัน ด้านหน้าจะมี 3 จุดปริศนานะครับ <laughs> จริงๆมันคือช่องเอาไว้ยึดกับอุปกรณ์เสริมนะครับ ไว้ติดตะกร้า หรือกระเป๋า ซื้อเพิ่มได้ ระบบเบรกก็วีเบรกหน้าหลัง บังโคลนสีดำเป็นพลาสติกนะครับดำเงา วงล้อขนาด 20 x 1.50 406 นะครับ โอเค ลองดูฝั่งตรงข้ามจะเห็นแป้นเหล็กอยู่ เอาไว้ยึดกับแม่เหล็กข้างหลังนะครับ ค่อยๆไล่ไป ตัวล็อกลำตัวแบบเบๆเลย แต่ใช้งานได้ดี แข็งแรง ไร้ซึ่งปัญหาจุกจิกกวนใจ จานหน้าให้ 52 ฟัน ก็ขนาดใหญ่มาตรฐานนะครับ ตอบสนองการใช้งานทุกสภาพถนน ตีนผีชิมาโน่ทัวนี่ พิมพ์นิยมของรถพับ 7 speed นะครับ เฟืองหลัง 14-28 ฟัน บังโคลนข้างหลังมีมาให้เงาๆนะครับ ลากขึ้นมาปุ๊บ Route เนี่ยมันมีดีตรงที่อานมันใหญ่นั่งแล้วสบายก้น แล้วก็เวลาพับล้อมันจะค่อนข้างขนานกันทำให้เข็นได้สบายใจนะครับ ข้ามมาดูฝั่งนี้มีแม่เหล็กอยู่ แล้วก็แรปไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ Route เนี่ยจะไม่มีตัวจุดยึดนะครับ ของล้อที่ 3 นะครับล้อ Easy Wheel มาให้ Route มีอยู่หลายสีนะครับ มาดูตัวจริงได้ที่ร้านจักรยาน BikeBikeRide ขอบคุณครับ